สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลของบริษัท Waste Management หรือ wm กันนะคะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยในอเมริกาเหนือเรื่องจัดการขยะกับรีไซเคิล เรามีข้อมูลวิเคราะห์หุ้นอยู่ค่ะ ก็จะมาดูกันว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจบ้างทั้งเรื่องธุรกิจ การเงิน แล้วก็แนวโน้มในอนาคตค่ะ
ครับ เป็นธุรกิจที่เอ่อเหมือนจะธรรมดาแต่จริง ๆ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มันใกล้ตัวเรามากๆ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องใหญ่ ๆ อย่างสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวธุรกิจกันเลยดีไหมคะ ที่น่าสนใจมากคือเขาทำแบบครบวงจรจริง ๆ ที่เรียกว่าเอ่อ vertically integrated
ครับผม
ไม่ใช่แค่เก็บขยะอย่างเดียว แต่มีตั้งแต่รถเก็บ สถานีขนถ่าย มีโรงงานรีไซเคิล เอ็ม อาร์ เอฟ ของตัวเอง
อือฮึ
ไปจนถึงหลุมฝังกลบ แถมยังเอาแก๊สจากขยะมาทำไฟฟ้าอีก แล้วก็มีจัดการของเสียอันตรายด้วยนะคะ เรียกว่าครบมากๆเลย
ใช่ครับ คือการครบวงจรเนี่ยสำคัญมาก มันทำให้เขาได้เปรียบเยอะเลย ทั้งเรื่องคุมต้นทุน เพราะทำเองเยอะใช่ไหมครับ มันก็เกิด economies of scale
ค่ะ การประหยัดต่อขนาด
ครับ แล้วก็สำคัญคือมันเหมือนเป็นกำแพงสูงเลย คู่แข่งใหม่ๆ นี่เข้ามาลำบากมาก
อ๋อ เพราะต้องลงทุนเยอะเหรอคะ
ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมหาศาลครับ แล้วก็ไหนจะเรื่องกฎระเบียบที่ซับซ้อนอีก แล้วยังมีพวกสัญญายาวๆกับลูกค้าอีกนะครับ พวกนี้ก็ล็อกรายได้ไว้เลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ โครงสร้างธุรกิจแข็งแกร่งจริง ๆ นะคะ แล้วถ้าไปดูตัวเลขการเงินล่ะคะ มันสะท้อนออกมาบ้างไหม
ตัวเลขก็เอ่อค่อนข้างดีเลยครับ รายได้ต่อปีนี้ สองหมื่น ล้านเหรียญขึ้นไป
โห เยอะนะคะ
ครับกำไรสุทธิปีล่าสุดก็ราวๆ สองพัน ล้านเหรียญ อัตรากำไรจากการดำเนินงานก็ค่อนข้างคงที่นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่เด่นจริง ๆ คือ อาร์ โอ อี หรือผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นสูงมากครับ เกือบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สามสิบจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์โห อาร์ โอ อี สูงมากจริง ๆ ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก และมีตัวเลขอื่นอีกไหมคะที่น่าจับตา
ก็มีการเติบโตของกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส เฉลี่ย ห้า ปีที่ผ่านมาก็ดีนะครับ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
กระแสเงินสดจากการดำเนินงานก็โตเรื่อยๆ ล่าสุดก็โต สิบสี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆ แล้วก็เรื่องปันผลครับ เพิ่มต่อเนื่องมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว อันนี้ก็แสดงถึงความมั่นคงได้ดี
ดีจังเลยค่ะ มีปันผลต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ แต่มีมุมไหนที่อาจจะต้องระวังไหมคะ
มีครับ คือถ้าดูเรื่องหนี้สิน อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ debt to equity เนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
สูงเหมือนกันนะคะ แต่ อาร์ โอ อี ก็สูงมาก มันมันเกี่ยวกันยังไงคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือ อาร์ โอ อี ที่สูง ส่วนหนึ่งก็มาจากการใช้ leverage หรือการใช้หนี้มาช่วยขยายธุรกิจนี้แหละครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของธุรกิจที่ต้องลงทุนในสินทรัพย์หนัก ๆ แบบนี้ มันช่วยเร่งผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นได้
ค่ะ เข้าใจค่ะ
แต่แน่นอนมันก็มาพร้อมความเสี่ยงเรื่องภาระดอกเบี้ย แล้วก็ถ้าดูสภาพคล่องสั้น ๆ อย่าง Quick Ratio ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ดเก้า ก็อาจจะดูตึงๆหน่อยนะครับ แม้ว่ากระแสเงินสดเขาจะสม่ำเสมอก็ตาม จุดนี้ก็ต้องคอยดูนิดนึงครับ
น่าคิดค่ะ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ โอกาสเติบโตของ WM จะมาจากทางไหนได้บ้าง
หลักๆ เลยก็ปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นตามปกติครับ ตามเศรษฐกิจตามจำนวนคน อันนี้เป็นพื้นฐาน
ค่ะ
อีกส่วนที่สำคัญมาก คือกระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่แหละครับทำให้พวกบริการรีไซเคิลหรือเอาขยะไปทำพลังงานเนี้ยเป็นที่ต้องการมากขึ้น โดยเฉพาะโครงการใหม่ๆ อย่าง Renewable Natural Gas หรือ อาร์ เอ็น จี ที่ WM กำลังลงทุนหนักเลยครับ คาดว่าอันนี้จะช่วยเพิ่มกำไรได้เยอะครับ
อ๋อ พลังงานหมุนเวียนจากขยะ
ใช่ครับ นอกจากนั้นก็มีการใช้เทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็การซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ ครับ
แสดงว่าเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainability นี่ไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์แล้ว แต่เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจจริง
ถูกต้องครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การเติบโต สร้างกำไรในระยะยาวไปแล้ว
ๆ แต่ก็คงมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ นอกเหนือจากเรื่องหนี้ที่เราคุยกันไปแล้ว
ครับ ก็มีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบสิ่งแวดล้อมที่อาจจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อันนี้อาจจะเพิ่มต้นทุนได้
อือฮึ
แล้วก็ราคาพลังงานที่ใช้กับรถขนขยะ ราคาวัสดุรีไซเคิลในตลาดโลก พวกนี้มันก็ผันผวนได้ แล้วก็เรื่องการแข่งขันครับ ถึง WM จะเป็นผู้นำ แต่ก็มีคู่แข่งอยู่
ค่ะ พอจะสรุปภาพรวมได้ว่า WM เป็นธุรกิจที่เอ่อจำเป็นมั่นคง เป็นผู้นำตลาดด้วยโมเดลครบวงจร มีโอกาสโตจากเทรนด์รักโลก การลงทุนใหม่ๆ อย่าง อาร์ เอ็น จี จ่ายปันผลก็ดีสม่ำเสมอ แต่ก็ต้องจับตาเรื่องหนี้ที่สูง ความผันผวนของราคาต่างๆ แล้วก็เรื่อง valuation ที่อาจจะสูงหน่อย พี อี ตั้ง สามสิบห้า เท่า
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือเป็นหุ้นคุณภาพดีในอุตสาหกรรมที่มั่นคงมากๆ แต่ราคาหุ้นปัจจุบันมันก็สะท้อนความคาดหวังหรือการเป็นผู้นำไปพอสมควรแล้วล่ะครับ
ค่ะ
มันก็เลยมีคำถามที่น่าคิดต่อนะครับ
ประเด็นไหนคะ
ก็คือในยุคที่ทรัพยากรมันเริ่มจำกัด ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย บริษัทแบบ WM ที่เขาเปลี่ยนขยะให้เป็นทรัพยากรหรือเป็นพลังงานได้ เขาจะมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจสังคม ในระยะยาวมากน้อยแค่ไหน และเวลาเรามองการลงทุนในบริษัทแบบนี้ มันเป็นแค่เรื่องผลตอบแทนทางการเงินอย่างเดียวหรือเปล่า หรือจริง ๆ เรากำลังเลือกลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนด้วย อันนี้น่าสนใจให้ไปคิดกันต่อครับ